นะครับเนาะ
โอ้ นะครับผม
ของค่ายพยัคฆ์เอง
ยอดคลิปลงได้ครับผม สดๆ เลย
ดูหัว
โอ้ย ยอดคลิปลงได้นะครับเด้อ
เด็กก็รอแห้งครับ
สุดๆ เลย สุดๆ เลยครับนี่
ตัวนี้มีเท่าไหร่ครับ ดูหัว
หอยมีนะครับ สองสามแล้วครับ สองขึ้นหาสามเนาะ
แม่นครับ
มีนะครับผม มี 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 มีเลย โอ้ เก๊กดูหล่อเลยวันนี้
ยอด
ประมาณ 2 โล
รอกที่ใช้ครับผม ขอดูนะครับ รอกที่ใช้ ของแบรนด์ฟิชคิงนะครับ
เมเจอร์นะครับเนาะ
ฟิชเมเจอร์
นี่ครับ
แบรนด์ฟิชคิง ฟิชเมเจอร์ สุดยอดเลย
เขาเรียกว่า
อู้ย นี่ใหญ่จริง
ฟิชคิงแม็ก
ฟิชคิงแม็กครับผม ฟิชคิงแม็ก
สายก็ของแบรนด์ฟิชคิงนะครับ
ครับผม
ของแบรนด์ฟิชคิงคือกันครับผม
สายก็ของแบรนด์ฟิชคิงเหมือนกันนะครับเนาะ
บ่มีเงิน
ไอ้นั่นตัวเล็กใจใหญ่ครับ แต่ว่าสับชะโดไม่อยู่ ชะโดป่า อู้ รุนแรง เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้
หัวกับรอกครับผม
นี่ครับผม หัวกระรอก โอ้โห หัวกระรอกครับ
โอ้โห ใหญ่มากครับผม
โอ้ โอ้ ดูหล่อเลยนะครับเนาะ
ยอด
ดูหล่อเลย ดูหล่อเลย
เบรกดี เบรกเนียน แรงดี สุดยอดครับผม
โชว์ตัวสดๆ นะครับ
สดๆ งามๆ กันเนาะ
เอฟซีมาโชว์ตัวสดๆ ได้เพิ่นว่า ดูชัดๆ หน่อยดิ
ตัวงาม
โอ้ เหยื่อเข้าไปแล้วนะครับเนาะ เข้าไปแล้วเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ เข้าจังๆ มาเลยครับเหยื่อนี่
ด้านข้างครับผม
โอ้
เดี๋ยวด้านข้าง เดี๋ยว
โอ้
เอาละ
เข้าด้านข้างครับผม เดี๋ยวจับตัวให้เบิ่งเลยครับผม บาดนี้
งามเลยเนาะครับ
งามเลยเพิ่นว่า
เอ้า ดูตัว
ประมาณเท่าไหร่วะ
ประมาณโล
โอ้ ดวงตัวครับผม
7 โล โล 6 โล 7 ครับผม โล 6 โล 7 เกือบ 2 โลเนาะครับเนาะ
ส่วนหัวมาเลยนะครับเด้อ ครับ ทวิน
ดูตามัน
เอ้ย ค่ายพยัคฆ์ครับผม
จัดหนักจัดเต็มนะครับเนาะ
โอ้ โอเคครับผม โอ้ สุดยอดเลย
เหยื่อนี่ครับ เหยื่อ
ครับผม